มีช่วงเวลาที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปฉันอายุครบ 25 ปี ในวันที่พี่สาวได้รับกุญแจรถ BMW คันใหม่ และฉันได้น้ำหอมราคาถูก1 ขวด ซึ่งเป็นน้ำหอมที่แสบตา และมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าอาหารกลางวันที่ดี ในเวลาเดียวกันฉันก็ลุกจากโต๊ะ และออกจากร้านอาหาร โดยไม่หันกลับมามอง1 ปีต่อมาพ่อแม่ของฉันขอให้ฉันชำระ เงินจำนองที่ค้างชำระสำหรับบ้านที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ซึ่งก็คือน้องสาวฝาแฝดของฉัน แต่มาเข้าเรื่องกันดีกว่า เพราะเรื่องนี้น่าเล่าอย่างใจเย็น ฉันชื่ออนาสตาเซียแต่คนที่รู้จักฉันจริงๆ เรียกฉันว่านัสยาฉันมีน้องสาวอเล็กซานดรา หรือแค่ซาชามีพันธุกรรมของฉันอีกครึ่งหนึ่ง แต่นั่นเป็นวิธีเดียวที่เราจะเหมือนกันเราเพิ่งอายุ 25 ปีนี่คือยุคที่เราควรเรียนรู้ ที่จะรับมือกับความอยุติธรรมที่ชีวิตนำมา ซึ่งความอยุติธรรมแต่บางเรื่องก็เจ็บปวดเกินกว่าจะเพิกเฉยได้ ในขณะที่ฉันต้องดิ้นรนในฐานะผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทที่มีหน้าร้านจริง การโทรติดต่อยังไม่รู้จบ สเปรดชีต Excel และเป้าหมายที่ไม่สิ้นสุด โซเชียลกำลังเดินไปรอบๆ TSUM ซึ่งเป็นวิหารแห่งความหรูหราของมอสโก โดยขายกระเป๋าถือที่มีราคาแพงกว่าเงินเดือนประจำปีของผู้คนจำนวนมากเขาให้บริการลูกค้าที่จ่ายเงิน 300,000 รูเบิลสำหรับอุปกรณ์เสริมโดยไม่ต้องกระพริบตาราวกับว่ามันเป็นเรื่องเล็กในร้านเบเกอรี่พ่อแม่ของเราเจ้าของบริษัทก่อสร้างขนาดเล็ก และโรงงานทำประตูหาเลี้ยงชีพด้วยการปรับปรุงคฤหาสน์ในเขตชานเมืองพ่อ ของฉันจัดการงานและเจรจากับลูกค้าแม่ของฉันดูแลเรื่องบิลแต่งงานกันมาเกือบ 30 ปีพวกเขาสร้างอาณาจักรที่เรียบง่าย แต่ก็เพียงพอที่จะเลือกว่าลูกสาวคนไหนสมควรได้รับมากกว่านี้ และแล้ววันครบรอบ 25 ปีของเราก็มาถึงจุดสังเกต1 ใน 4 ของศตวรรษ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพ่อแม่ของฉันได้จองร้านอาหารสุดหรูที่นิกิสคีอาฉันสวมชุดเดรสสีเบจที่ดีที่สุดของฉันซื้อมาจากร้าน VOSTINS เมื่อ 2-3 เดือนก่อนซาชปรากฏตัวในชุดดีไซเนอร์ ซึ่งมีราคาสูงกว่าค่าเช่ารายเดือนของฉัน และฉันไม่ต้องถามราคาด้วยซ้ำก็รู้ว่ามันไร้สาระเธอเป็นมาตรฐานความเป็นเลิศในครอบครัวมา โดยตลอดฉันคุ้นเคยกับการเป็นเงา มื้อเย็นผ่านไปด้วยดีอาหารไม่มีที่ติดเสียงหัวเราะดังก้อง และแม้กระทั่งฉันยังปล่อยให้ตัวเองได้ผ่อนคลายอยู่พักหนึ่งคุณยายของฉัน ซึ่งเป็นคนเดียวในครอบครัวที่ปฏิบัติต่อเราอย่างเท่าเทียมกันเสมอมาเล่าเรื่องราวในวัยเด็กของเรา และพ่อแม่ของฉันก็ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ และถามถึงแผนการของเราจนกระทั่งถึงเวลามอบของขวัญ แม่ของฉันยืนขึ้นด้วยรอยยิ้มอันน่าพิศวง และประกาศว่าสาวๆปีนี้เราได้เตรียมบางสิ่งที่พิเศษไว้สำหรับคุณ เขาดึงกล่องที่เหมือนกันสองกล่องที่มีขนาดเท่ากันออกมาพร้อมกับคันธนูอันเดียวกันหัวใจของฉันเต้นเร็วขึ้นนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาคิดกับเราสองคนแบบเดียวกันหรือเปล่า เปิดพร้อมกัน พ่อของฉันสั่ง ซอเชฉีกหนังสือพิมพ์ด้วยความตื่นเต้นตามปกติของเธอเสียงกรี๊ดดังลั่น พระเจ้านี่กุญแจรถ คุณให้รถฉันมาเหรอ เธอหยิบพวงกุญแจ BMW ขึ้นมาเงาใหม่ และราคาแพงฉันเปิดกล่องด้วยมือที่สั่นเทาข้างในมีน้ำหอมขวดเล็กๆ ซึ่งขายในราคาเหมาจ่ายแบบ3 ต่อ 2 ในราคาคงที่กลิ่นนั้นโดนใจฉันทันที ส่วนผสมทางเคมีของดอกไม้สังเคราะห์ที่แสบคอฉันฉันยืนนิ่งถือวัตถุไร้สาระนี้ ในขณะที่ทุกคนปรบมือให้ซอเชอร์ซึ่งกระโดดด้วยความดีใจราวกับว่าเธอถูกลอตเตอรี่ ไม่มีใครสังเกตเห็นความแตกต่างไม่ใช่ลุงมิชาไม่ใช่ป้าสเวตลาน่าไม่ใช่แม้แต่ลูกพี่ลูกน้องเจนย่าที่มักจะสังเกตเห็นทุกอย่างรถอยู่ไหนอยากดูซอชตะโกนและแม่ของเธอก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมันอยู่ข้างนอกนะที่รักพวกเขาจอดรถไว้ตรงทางเข้าเพื่อให้คุณได้ชื่นชมมันน้องสาวของฉันมีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือหมดกำลังเตรียมรูปถ่ายที่จะโพสต์บนโซเชียลมีเดียภายในไม่กี่วินาที ฉันนั่งอยู่ที่นั่นพร้อมกับน้ำหอมราคา300รูเบิลในมือและพยายามทำความเข้าใจว่าตอนอายุ 25 พ่อแม่ของฉันเพิ่งมอบรถยนต์มูลค่าหลายล้านให้กับน้องสาวของ ฉันและขวดแอลกอฮอล์สีหนึ่งขวดให้ฉัน ฉันใส่น้ำหอมกลับเข้าไปในกล่องปิดฝาให้แน่นแล้วลุกขึ้นยืนคุณจะไปไหนนะนัสยาเขาถาม ฉันเป็นคุณยายและเป็นคนเดียวที่สังเกตเห็นว่าฉันจากไปแล้วฉันต้องไปสูดอากาศบ้างฉันพึมพำแล้วมุ่งหน้าไปที่ประตูก่อนที่ฉันจะจากไปฉันได้ยินคุณยายพูดกับพ่อแม่ว่ามันไม่ยุติธรรมเลยทั้งคู่สมควรได้รับสิ่งเดียวกันเราไม่ได้ทำอะไรผิดผู้เป็นพ่อตอบนะซีอมีงานธรรมดาส่วนซอชทำงานในสถานที่อันทรงเกียรติ เธอต้องรักษาภาพลักษณ์เอาไว้ถึงกระนั้นมันไม่ยุติธรรมคุณยายของฉันยืนกรานตอนนี้ด้วยเสียงแผ่วเบาแต่ฉันอยู่ไกลออกไปแล้ว ในลานจอดรถฉันนั่งอยู่ในรถมือสองซึ่งเป็นโมเดลที่ผ่านวันเวลาได้ดีกว่าและหายใจเข้าลึกๆสัก 2-3 นาทีมือของฉันยังคงสั่นอยู่ตลอดทางจนถึงอพาร์ตเมนต์เล็กๆห่างไกลของฉันฉันเช็คโทรศัพท์อย่างไม่ใส่ใจ โดยหวังว่าใครสักคนหรือใครก็ตามจะโทรมาและถามว่าทำไมฉันถึงพลาดวันเกิดของตัวเองไม่มีใครโทรมาไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่ซาชาที่อาจยังยืนอยู่ข้างรถคันใหม่ราวกับว่าฉันหายไปและไม่มีใครสังเกตเห็นการหายตัวไปของฉัน คืนนั้นขณะที่ฉันนอนอยู่บนเตียงฉันเริ่มจำทุกช่วงเวลาที่เคยเกิดขึ้นมันไม่ใช่ครั้งแรกมันเป็นค่าคงที่ฉันบอกตัวเองว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นจนฉันแสดงออกมากเกินไปแต่ความทรงจำกลับมาเหมือนมีเค้กวันเกิดที่มีชื่อของซาชาติดอยู่เพราะเราสองคนเข้ากันไม่ได้ของขวัญแบบเดียวกันที่ไม่เคยมีมาก่อนสำหรับเธอคือตุ๊กตาของนักสะสมสำหรับฉันของเลียนแบบราคาถูกที่ซื้อมาจากตลาด7 ปีที่แล้วฉันเริ่มเรียนหลักสูตรมหาวิทยาลัยแบบเสียค่าใช้จ่ายโดยทำงานในร้านหนังสือและโรงอาหารของวิทยาลัยเพื่อช่วยจ่ายค่าเล่าเรียนและค่าธรรมเนียมฉันกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นมื้อเย็นเกือบทุกวันและซื้อหนังสือมือสองจากวิทยาสอบไม่ผ่านแต่พ่อแม่ของฉันจ่ายค่าเรียนส่วนตัวที่พักและแม้กระทั่งเงินค่าขนมโดยไม่ลังเลเลยเธอไม่ได้ใช้กำลังใดๆ3 ปีที่แล้วฉันย้ายไปอพาร์ตเมนต์เช่า 50,000 รูเบิลต่อเดือนไม่รวมบิลฉันจ่ายทุกอย่างด้วยตัวเองซูเปอร์มาร์เก็ตประกันภัยรถยนต์เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันน้องสาวของฉันก็อยู่คนเดียวเช่นกันแต่พ่อแม่ของฉันจ่ายค่าเช่าให้เธอ 60,000 ต่อเดือนพร้อมเฟอร์นิเจอร์ใหม่และเงินพิเศษสำหรับค่าใช้จ่ายเล็กน้อยแต่กุญแจ BMW เหล่านี้เมื่อเปรียบเทียบกับน้ำหอมจากพ่อค้าริมถนนก็ตัดสินใจเช่นนั้นมันไม่เกี่ยวกับตัวละครที่เข้มแข็งหรือความรักในปริมาณที่แตกต่างกันพวกเขาเพียงแต่เชื่อว่าซอเชมีค่ามากกว่านั้นกว่า หมอสำเร็จของเธอความสุขของเธอชีวิตของเธอสำคัญกว่าของฉัน1 เดือนผ่านไปแล้วนับตั้งแต่วันครบรอบของเรา และไม่มีใครในครอบครัวของเราติดต่อเราเลยไม่มีข้อความไม่มีสายไม่มีสัญญาณว่าฉันมีอยู่จริงฉันเช็คโทรศัพท์มือถือหลายร้อยครั้งต่อวันกลัวว่าอาจจะพลาดอะไรบางอย่างไปแต่ไม่มีอะไรเลยวันของฉันประกอบด้วยไปทำงานกลับบ้านดูรายการคีโนพอเอสและพยายามไม่คิดเกี่ยวกับความจริงที่ว่าครอบครัวของฉันลบฉันราวกับว่าฉันไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของมัน ฉันบอกตัวเองว่าฉันจะดีกว่าถ้าไม่มีละครเหล่านี้ว่าฉันไม่ต้องการมันแต่มันก็เจ็บมันเจ็บมากเกินไป จนกระทั่งวันหนึ่งโทรศัพท์มือถือดังขึ้นมันคือซาชาฉันเกือบจะวางสายแต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้ฉันดีขึ้นสวัสดีนะซีออเธอพูดอย่างสงสัยคุณจะไม่เชื่อเลยพ่อแม่ของฉันเช่าอพาร์ตเมนต์ใหม่ให้ฉันเพนท์เฮาส์ที่น่าทึ่งในเพโตรเคอร์ตรงกลางมีหน้าต่างบานใหญ่และใกล้กับทุกสิ่งแน่นอนว่าพวกเขาเช่ามันฉันคิดอย่างขมขื่นโอเคฉันตอบไปแบบเขินๆฟังนะฉันต้องการความช่วยเหลือในการขนย้ายสุดสัปดาห์นี้คุณจะมาไหมฉันต้องแพ็คของบางอย่างแล้วพาไปที่นั่นฉันดึงโทรศัพท์ออกจากหูแล้วจ้องมองหน้าจออย่างไม่เชื่อสายตาละ หางอจากผ่านไป1 เดือนแห่งความเงียบงันเธอก็โทรมาว่าอยากขอโทษไม่ใช่เพื่อดูว่าฉันรู้สึกอย่างไรแต่ขอให้ฉันเป็นคนอุ้มเธอฉันทำไม่ได้ฉันขัดจังหวะเขาฉันมีแผนอื่นและเป็นครั้งแรกในชีวิตของฉันมันเป็นเรื่องจริง ภาระผูกพันอะไรเสียงของเธอตัดผ่านอากาศเหมือนใบมีดราวกับว่าไม่มีอะไรหรือไม่มีอะไรเลยอาจเป็นเรื่องเร่งด่วนมากกว่าการทำตามความปรารถนาของน้องสาวของเธอภาระผูกพันส่วนตัวซาชาส่วนตัวนี้ ปลายสายเงียบไปครึ่งวินาทีจากนั้นก็มีเสียงระเบิดล้อเล่นใช่ไหมครอบครัวต้องมาก่อนคุณต้องยกเลิกทุกอย่างแล้วช่วยฉันด้วยระหว่างพี่น้องก็เป็นแบบนี้ฉันจำน้ำเสียงนั้นได้ทันทีน้ำเสียงเดียวกับที่ฉันเคยใช้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเมื่อฉันต้องการบางสิ่งบางอย่างและรู้ว่าในที่สุดฉันก็จะได้มันมาอย่างไรก็ตามคราวนี้คำตอบของฉันมั่นคงเกิดจะแปลกในความสงบฉันจะไม่และฉันก็วางสายกับเธอก่อนที่เธอจะอาเจียนออกมาอีกคำหนึ่ง มือของฉันสั่นเล็กน้อยฉันไม่เคยปฏิเสธซาชาเลยไม่เคยเป็นเวลาหลายปีที่ฉันทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงความฝันเงินออมทุกครั้งที่เธอดีดนิ้วแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันตัดสินใจปฏิเสธ1 ชั่วโมงต่อมาโทรศัพท์ก็สั่นอีกครั้งคราวนี้เป็นเสียงแม่ฉันเต็มไปด้วยความผิดหวังก่อนที่จะทักทายครั้งแรกด้วยซ้ำอนาสตาเซียนี่มันไร้สาระอะไรกันพี่สาวของคุณโทรมาร้องให้บอกว่าคุณไม่อยากช่วยเธอขยับเป็นอะไรไปตรงประเด็นเช่นเคยแม้ว่าจะไม่มีคำว่าสวัสดีลูกสาวฉันบอกว่าฉันไม่ว่างด้วยอะไร น้ำเสียงเย็นชาเกือบจะกล่าวหาเป็นน้องสาวของคุณอนาสตาเซียเธอต้องการความช่วยเหลือตอนนี้เธอมีรถแล้วแต่แล้วในละการจ้างคนยกของต้องเสียเงินและเพื่อนๆของเธอก็ทำงานในช่วงสุดสัปดาห์ถ้าอย่างนั้นก็ขอความช่วยเหลือหรือจ่ายเงินให้ลูกหาบการหยุดที่ตามมานั้นหนามากจนคุณสามารถใช้มีดตัดมันได้ จากนั้นเสียงของเธอก็แหลมคมราวกับเศษแก้ว ฉันไม่เข้าใจทัศนคตินี้ลูกสาวคุณควรละอายใจตัวเองน้องสาวของคุณต่อสู้อย่างหนักในร้านบูติกแห่งนี้และคุณกำลังหันจอบครอบครัวของคุณด้วยความอิจฉาริษยาพ่อกับแม่ทำงานอย่างหนักเพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่คุณทั้งสองคนและนี่คือวิธีที่คุณจะตอบแทนเรา มันไม่ใช่ความอิจฉามันเป็นความเหนื่อยล้าฉันไม่ได้อิจฉาแม่ฉันแค่เหนื่อยกับละครสัตว์นี้ฉันเบื่อที่ต้องแกล้งทำเป็นว่าไม่มีลูกสาวคนโปรดในครอบครัวนี้ฉันเหนื่อยกับการจ่ายเงินเพื่อของฟุ่มเฟือยของผู้ที่มีทุกอย่างแล้วฉันก็จ่ายบิลเองแต่ในเซชจีนคุณทำตัวเหมือนเด็ก และคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่าซอชใช้เงินเดือนของเธอเองไปกับค่าอาหารเย็นราคาแพงและเสื้อผ้าดีไซเนอร์ในขณะที่ฉันจ่ายค่าไฟให้เธอมาหลายปีแล้วความเงียบนั้นแตกต่างไปจากนี้เป็นผลมาจากความรู้สึกผิดที่ถูกเปิดเผยต่อแสง ในที่สุด เมื่อเธอพูดแต่ละพยางค์ก็เหมือนลูกศรฉันคิดว่าคุณต้องคิดใหม่ว่าลำดับความสำคัญของคุณครอบครัวช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับครอบครัวช่วยเหลือกันไม่ใช่แค่ทางเดียวและฉันก็วางสายไป วันต่อมาก็มีข้อความและโทรศัพท์เข้ามามากมาย พ่อของฉันฝากข้อความเสียงไว้ใน WhatsApp โดยเรียกฉันว่าสร้างความอับอายให้กับครอบครัวแม่ของฉันส่งข้อความนับไม่ถ้วนทางเทเลแกรมเกี่ยวกับว่าฉันเป็นลูกสาวที่เนรคุณและเห็นแก่ตัวซาชาโจมตีวิเคของฉันด้วยเสียงโกรธและเรียกฉันว่าเป็นน้องสาวที่แย่มากตัวเล็กและขี้อิจฉาฉันละเลยทุกอย่างหนึ่งสัปดาห์ต่อมาความเงียบก็กลับมาและครั้งหนึ่งเขาก็รู้สึกดีดีกว่ากรีดร้องดีกว่ารู้สึกผิดดีกว่ารู้สึกเหมือนเป็นหนี้พวกเขาอยู่เสมอ ในช่วงเดือนอันเงียบสงบเหล่านี้ฉันได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนฉันเก็บเงินไว้ฉันปิดการหักบัญชีอัตโนมัติที่ชำระบิลของซอเชฉันเปิดบัญชีแยกต่างหากและเริ่มฝากเงินแม้ว่าจะมีเพียง 5,000 PLN หรือ 7,000 PLN ต่อเดือนก็ตามมันดูเล็กแต่มันก็เป็นของฉันก่อนหน้านี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอหามาได้สูญสลายไปอยู่ในมือของเธอไม่ว่าจะเป็นค่าไฟอินเทอร์เน็ตเงินกู้3 ปีที่ไม่เคยกลับมาอีกเลยซอเชใช้เงินเดือนของเธอในการรับประทานอาหารค่ำในร้านอาหารหรูหรา เพราะในที่ทำงานเธอต้องดูแลภาพลักษณ์ของเธอกับกระเป๋า รองเท้าและเสื้อโค้ทจากคอลเลกชันล่าสุดและเมื่อเขาเงินหมดเขาก็โทรมาบ่นว่า นัสยาคุณให้ฉันยืม 3,000 ได้ไหม ฉันจะจ่ายคืนให้คุณในสัปดาห์หน้าหรืออาหารหมดแล้วช่วยส่ง 5,000 ไปตลาดหน่อยสัปดาห์หน้าไม่เคยมาการกลับมาเป็นเพียงตำนานแต่ตอนนี้โดยที่ไม่ทำให้งบประมาณของฉันพังฉันได้เห็นเป็นครั้งแรกว่าฉันเหลืออะไรไว้บ้างเมื่อหยุดหาเงินตามอำเภอใจของคนอื่น ภายในเดือนธันวาคมฉันมีเงิน 80,000 ออมทรัพย์มันไม่ใช่โชคลาภแต่เป็นของฉันทุกเพนนีที่ได้มาด้วยหยาดเหงื่อของฉันเก็บออมไว้โดยไม่ต้องขออนุญาตโดยไม่ต้องมีเหตุผล อากาศไม่มีคำขอโทษความรู้สึกนั้นใหม่ผู้ปลดปล่อย ความเงียบของครอบครัวกินเวลาตลอดฤดูใบไม้ร่วงในเดือนตุลาคมฉันอวยพรวันเกิดพ่อไม่มีการตอบสนองในเดือนพฤศจิกายนฉันส่งข้อความหาแม่เพื่อฉลองวันครบรอบแต่งงานของเราไม่มีอะไร 25 ปีแห่งงานปาร์ตี้เสียงหัวเราะรูปถ่ายครอบครัวและทันใดนั้นฉันก็หยุดอยู่คริสต์มาสกำลังใกล้เข้ามาและฉันกำลังเตรียมที่จะอยู่คนเดียวเป็นครั้งแรกจนกระทั่งเสียงของคุณยายของฉันทำลายน้ำแข็งนัสเตนกาที่รักปีนี้มื้อเย็นวันส่งท้ายปีเก่าจะอยู่ที่บ้านฉันจะดีใจมากถ้าคุณมา ความโล่งใจท่วมฉันเหมือนคลื่นมีคนอื่นจำฉันได้ เช้าวันที่ 31 ฉันตื่นแต่เช้ามาทำคุกกี้ช็อกโกแลตเฮเซลนัทที่คุณยายสอนตอนอายุ 12 ขวบบรรจุใส่กล่องสวยๆแล้วไปที่บ้านของเธอคนเต็มห้องลุงมิชากับภรรยาและลูกๆของเขาป้าสเวตลาน่ากับแฟนใหม่ของเธอเจนย่าลูกพี่ลูกน้องของฉันโชว์รูปถ่ายจากการไปเที่ยวโซชีมันร้อน มันดังมันเหมาะกับครอบครัวขณะช่วยคุณยายในครัวฉันได้ยินเสียงประตูหน้าเปิดออกสวัสดีปีใหม่ทุกคนเสียงแม่ของฉันหัวใจของฉันจมลง ฉันจากไปอย่างช้าๆพ่อแม่ของฉันเข้ามาโดยถือขวดไวน์จอร์เจียนและกล่องจากร้านขนมราคาแพงแห่งหนึ่งและแน่นอนว่าซอเชในเสื้อโค้ทใหม่ อาจมาจากคอลเลกชัน 12 Stories ล่าสุดซึ่งเขาจ่ายให้กับครั้งนี้ด้วยฉันไม่รู้ว่าจะแก้ตัวอะไร แม่เห็นฉันแล้วถึงกับชะงักพ่อของเขามองตามเขาไปและใบหน้าของเขาก็ปิดลงเหมือนประตูกระแทกเขาเดินตรงเข้ามาหาฉันและได้ยินเสียงดังพอให้ทุกคนได้ยินก็ใครเป็นคนตัดสินใจโผล่หน้ามาละฉันไม่ได้ทิ้งใครฉันพูดอย่างเงียบๆไม่นะเพราะสำหรับฉันเธอหันหลังให้กับครอบครัวทันทีที่เธอปฏิเสธที่จะช่วยพวกเราแม่ของเธอพูดถูกเธอเห็นแก่ตัวและโหดร้าย แม่ของฉันเดินตามเขาน้ำเสียงของเธอดูลำบากใจที่สุด พ่อของคุณพูดถูกอนาสตาเซียนั่นคือเหตุผลที่เราตัดสินใจ เธอหยุดชั่วคราวอย่างมากและมองไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนให้ความสนใจ เราเปลี่ยนความตั้งใจทุกอย่างทั้งบ้านเงินออมตอนนี้เป็นของซอเชเธอเป็นลูกสาวที่ใส่ใจครอบครัวนี้จริงๆการตีนั้นทำให้ฉันรู้สึกเจ็บแต่ก็น่าแปลกใจที่ฉันไม่แปลกใจเลยนี่คือตรรกะของพวกเขานั่นเป็นสิทธิ์ของคุณฉันตอบเห็นได้ชัดว่าพ่อคาดหวังน้ำตาและคำขอร้องเมื่อพวกเขาไม่ได้มาเขาก็หงุดหงิดแค่นี้หรือคุณไม่มีอะไรจะพูดอีกเหรอคุณอยากฟังอะไรล่ะคุณตัดสินใจแล้วซอเชเป็นคนโปรดมาโดยตลอด ตอนนี้มันเป็นทางการแล้วเราไม่มีรายการโปรดแม่ของฉันทักท้วงแต่เสียงของเธอกลับฟังดูแผ่วเบาไม่แน่นอนฉันพึมพำในที่สุดซอเชอร์ก็เปิดปากน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความดูถูก ถ้าไม่ใช่เพราะความหึงหวงชั่วนิรันดร์ของคุณทุกอย่างก็จะแตกต่างออกไปฉันมองดูเธอเธอกำลังพูดถึงความหึงหวงในเสื้อคลุมราคาแพงนั้น โดยมีกุญแจรถ BMW อยู่ในมือการประชดนั้นรุนแรงมากจนฉันแทบจะหัวเราะฉันไม่ได้อิจฉานะซอเชฉันแค่หยุดแกล้งว่าเราเป็นครอบครัวธรรมดาคุณทนไม่ไหวพ่อของฉันคำรามเอาหน้าสาวๆเราไม่ต้องการฉากแล้วพวกเขาก็จากไปแม่หยิบเค้กพ่อหยิบไวน์และซาชายังคงเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งเช่นเคย แต่ครั้งนี้ฉันอยู่ ประตูปิดตามหลังพวกเขาด้วยเสียงคลิกอันแหลมคมการเยี่ยมชมทั้งหมดกินเวลาไม่เกิน10 นาทีเมื่อห้องเงียบลงอีกครั้งลุงมิชาผิวปากเบาๆนั่นมันยากคุณยายไม่เสียเวลาเธอกอดฉันไว้แน่นกลิ่นลาเวนเดอร์ของเธอรอบตัวฉันราวกับโล่กำบังฉันขอโทษที่รักที่คุณได้ยินทั้งหมดนี้ฉันได้แต่ส่ายหัวแล้วยิ้มไม่เป็นไรครับคุณยายผมชินแล้ว วันส่งท้ายปีเก่าที่เหลือเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจญาติของฉันชวนฉันคุยราวกับจะชดเชยความอับอายแฟนของป้าสเวตาเล่าเรื่องตลกที่ทำให้แม้แต่ปู่ของเขาหัวเราะฉันกับซีเนียคุยกันเรื่องงานกระเป๋าเดินทางของเธอเกือบจะเต็มไปเมืองไทยนี่คือสิ่งที่คริสต์มาสของครอบครัวควรจะเป็นเช่นนั้นไม่มีดราม่าไม่มีความรู้สึกว่าเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ในเลือดของฉันเอง ผ่านไปหลายเดือนฉันทำตามกิจวัตรประจำวันของฉัน งานการออม และความเงียบของชีวิตใหม่บางครั้งคุณยายของฉันก็จะเล่าให้ฉันฟังเกี่ยวกับพวกเขาราวกับว่าเธอกำลังพูดถึงตัวละครจากละครที่ฉันเลิกดูไปแล้วแม่ของคุณโทรมาอีกครั้งและถามว่าคุณได้ไหมฉันแทรกด้วยรอยยิ้มบอกพวกเขาว่าฉันยุ่ง1 สัปดาห์ก่อนวันเกิดปีที่ 26 ของฉันโทรศัพท์ของฉันก็สั่นบนเคาน์เตอร์ครัวเลขที่รู้จักฉันเกือบจะวางสายแต่บางอย่างบางทีความเจ็บป่วยหรือความหวังอันริบหรี่ที่ฉันยังไม่ฝังลึกทำให้นิ้วของฉันขยับเพื่อตอบ อนาสตาเซียเสียงของแม่ฟังดูแปลกๆไม่มีอำนาจหรือน้ำเสียงวางตัวทั่วไปที่ทำให้ฉันรู้สึกตัวเล็กแค่สั่นแทบมองไม่เห็นเราต้องคุยกันคุณมาที่นี่ได้ไหมมันสำคัญ เกี่ยวกับอะไรฉันถามก็รู้อยู่แล้วว่าฉันไม่อยากรู้ พรุ่งนี้ได้โปรดความสิ้นหวังในน้ำเสียงของเขาเป็นสิ่งใหม่น่าสนใจหรืออาจจะแค่น่าสงสาร ฉันเห็นด้วยโดยขัดกับสัญชาตญาณของฉัน ประตูก็ส่งเสียงดังเอียดเหมือนเดิม แต่บ้านดูเล็กลงสวนที่ครั้งหนึ่งเคยบริสุทธิ์ปัจจุบันมีวัชพืชรกอยู่ระหว่างรอยแตกร้าวในซีเมนต์พ่อของฉันเปิดประตูผมขาวขึ้นเงาลึกขอบคุณที่มานะเขากล่าวเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาขอบคุณฉันสำหรับบางสิ่งความไร้สาระของสถานการณ์ทำให้ฉันแทบหัวเราะ เรากำลังนั่งอยู่ในห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องที่ฉันใช้เวลาหลายปีเพื่อพยายามหาคำชมและทำหน้าตาโดยไม่แสดงความไม่พอใจ ตอนนี้สถานที่นั้นมีกลิ่นอับและพ่ายแพ้ผู้เป็นพ่อเริ่มใช้นิ้วมือบิดผ้าเช็ดปากอนาสตาเซียเวลานั้นยากลำบากการก่อสร้างหยุดลงไม่มีสัญญาไม่มีเงินวัสดุขึ้นบริษัทจะล้มละลายแม่ขัดจังหวะฉันด้วยมือสั่นบ้านเราอาจจะเสียจำนองล่าช้าธนาคารขู่ว่าจะประมูล ฉันรอฉันรู้ว่ามันเป็นเพียงการแนะนำเราต้องการความช่วยเหลือจากคุณพ่อถมน้ำลายรดราวกับว่าคำพูดนั้นกำลังแผดเผาเขาจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเท่านั้น ฉันหัวเราะแห้งๆออกมาคุณต้องการให้ฉันจ่ายค่าจำนองบ้านที่สัญญาไว้กับซาชาแล้วหรือยัง นั่นไม่ใช่ประเด็นแม่ประท้วงเร็วเกินไปมันสำหรับครอบครัว ดังนั้นเราจะไม่จบลงที่ถนน แล้วซาชาล่ะฉันถามที่รักคุณเคยถามเธอหรือยังเพราะเธอคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเสมอ ผู้เป็นแม่มองลงไปเธอก็ลำบากเหมือนกันเงินเดือนของเธอแทบไม่เพียงพอที่จะครอบคลุมค่าบ้านและค่าแต่งงาน โอ้ใช่งานแต่งงานพ่อเสริมราวกับว่านั่นอธิบายทุกอย่างร้านอาหารนี้สงวนไว้สำหรับ50คนเธอมีความสุขมาก แน่นอนฉันคิดว่าขณะที่คุณสองคนลากตัวเองมาที่นี่ขอร้องลูกสาวที่คุณปฏิบัติเหมือนขยะมาตลอด ฉันจะไม่จ่ายเงินเพื่อบ้านที่จะไม่มีวันเป็นของฉันเขากล่าวพร้อมกับยืนขึ้นถ้าคุณต้องการเงินลองถามลูกสาวคนโปรดของคุณสิ แม่ของฉันร้องไห้มันไม่ใช่น้ำตาที่เงียบๆแต่เป็นการร้องไห้สะอึกสะอื้นที่ดังและดราม่าโรงละครเดียวกับที่ฉันดูหลายครั้งตอนเด็กๆขณะที่เธอแสร้งทำเป็นกังวลขณะที่เธอเขียนเช็คตามความปรารถนาของซอเชอร์เราจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างอนาสตาเซีย เราจะอยู่บนถนน ฉันมองเธอจริงๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีฉันก็ร้องไห้เพราะคุณเหมือนกันแต่น้ำตาของฉันก็ไม่เคยนับน้ำตาของคุณก็เช่นกัน ฉันหยิบกระเป๋าที่ประตูฉันหันกลับไปเป็นครั้งสุดท้ายถามซาชาเพราะพินัยกรรมได้เตรียมไว้แล้ว ตอนนี้ฉันมีคนที่อยากจะอยู่เคียงข้างฉันจริงๆ คนที่ไม่รู้จักครอบครัวของฉัน และฉันไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะรู้จักด้วยหรือไม่บางครั้งฉันก็สงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันยอมแพ้ หากเธอชำระค่าจำนองยังคงสนับสนุนความตั้งใจของซอเชต่อไปรับบทเป็นลูกสาวที่กตัญญูต่อไป ฉันคงจะเสียใจโดดเดี่ยว และแย่กว่านั้นด้วยความนับถือตนเองน้อยกว่าที่พวกเขาเคยพยายามขโมยไปจากฉันด้วยซ้ำ วันนี้เมื่อฉันมองย้อนกลับไปทานอาหารเย็นวันเกิดนั้น ฉันเห็นว่ามันเป็นของขวัญที่ดีที่สุด ที่พวกเขามอบให้ฉันไม่ใช่น้ำหอมลดราคาราคาถูกแต่โปร่งใสอย่างโหดร้ายวินาทีนั้น ที่หน้ากากหลุดออก มันหายไปตลอดกาลชัดเจนมากโหดร้าย จนไม่มีทางเสแสร้งอีกต่อไปฉันใช้เวลา 25 ปีกว่า จะรู้ว่าฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่าการเป็นแผนบีของใครบางคน แต่อย่างที่พวกเขาพูดมาช้ายังดีกว่าไม่มาเลย ตอนนี้ฉันนอนหลับอย่างสงบแล้ว ฉันจะบินฉันตัดสินใจด้วยตัวเอง และฉันรายล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่เห็นฉันผู้เลือกฉันไม่ใช่เพื่อความสะดวก แต่เพราะพวกเขาต้องการให้ฉันอยู่กับพวกเขาจริง ๆ มันเป็นความรู้สึกที่สวยงามเกินกว่า จะบรรยายได้หากวันหนึ่งพวกเขาเรียนรู้ ที่จะปฏิบัติต่อฉันเหมือนคนคนหนึ่ง และไม่ใช่พื้นที่ว่างที่จะเติมเต็มเมื่อมันเหมาะกับพวกเขาใครจะรู้ แต่ฉันไม่รอหรอกชีวิตนั้น สั้นเกินกว่าจะเสียเวลาให้กับคนที่รู้จักวิธีอดทนเท่านั้น